MG Ep Plus ตอนนี้ไม่ต้องรอรถนานแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผมมีพร้อมส่งมอบทันที สีขาวและสีเทาเท่านั้น ในราคาพิเศษเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เงื่อนไขครับ ผ่านไฟแนนซ์ครับ รอรับรถได้เลยครับ กับรถไฟฟ้าคันนี้ครับทรงสเตชันวากอนรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่น ชาร์จหนึ่งครั้งครับ วิ่งได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และฟังก์ชันใช้งานง่ายมากๆข้างในครับตัวเบาะที่ได้มาเป็นเบาะหนังสีดำล้วนแบบนี้เลยครับ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาวครับ มาจอกลางครับขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวของปุ่มฟังก์ชัน ตัวของการทำงานระบบตัวของเปิดปิดแอร์ครับ เบาเสียง เพิ่มเสียง หรือว่าช่องทางต่างๆ ของการฟังก์ชันตัวรถเนี่ยใช้งานง่ายๆมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของโหมดการขับขี่ครับที่กดได้ที่ตัวคอนโซลกลางได้เลย เคอร์โหมดมีมาให้ครับ รูปแบบครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ มีช่องเก็บของให้ครับ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครับ เบรกออโต้โฮมีมาให้ครับ ช่องเก็บของ ช่องเก็บของอีกประมาณเล็กน้อย ห้องโดยสารตอนหลังครับ กว้างขวางเบาะนั่งสบาย ใช้ได้จริงสำหรับทั้งครอบครัว เบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ เก็บของได้จุใจ จะช้อปปิ้งหรือเดินทางไกลก็เอาอยู่ และนี่แหละครับ คือ MG Ep Plus รถไฟฟ้าที่ราคาเอื้อมถึงได้ง่าย แต่ให้ความคุ้มแบบจัดเต็ม ราคาพิเศษครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ย้ำอีกรอบครับ เฉพาะสีขาวและสีเทาเท่านั้น เงื่อนไขผ่านไฟแนนซ์รอรับรถได้เลย รีบด่วนครับ รถมีจำนวนจำกัด สนใจสอบถามรายละเอียดกดลิงก์ข้างบนได้เลยครับ คิดซื้อรถ MG นึกถึงการบริการดีๆต้อง Earth MG คลิปหน้าผมจะพามาชมรถรุ่นอะไร แล้วเจอกันครับ